ไ้น้อยมันเป็นคุนพลขุนทหารธรรมดาหรือว่าประศาชนแต่ว่าไหยใหญ่ๆนี่มันเป็นระดับเป็นเป็นเจ้าเนาะหรือว่าเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้นเนาะก็จะมีหลายขั้นตามระบบอาณาจักรใหญ่เนาะซึ่งคาดว่ากาจัจมินีเป็นแบบปัสสาหรือว่าคุมฝังศพของแต่ละคุมขนหรือว่าแต่ละ โคเมืองน้อยใหญ่ต่างๆเนาะเจ้าอันนี้กับเป็นคุมระเบิดเนาะสมัยป่างทรงข้าววิวาท่งไฮห,หีนทุกๆบอลน,นี่เป็นบอลสู้หบระวังรักผส,สนปฏิวัตวิเรากับสหาร เจ้าสบายดีท um ่านผู้สมที่เคารพพ่นพิณทองคนเนาะตอนนี้เสียงดาวเกิดมาฮอตอ่าทงไฮเฮินซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วทงไฮเฮินซองก็ตั้งอยู่เมืองผาใส่เนาะเมืองผาใสแขวงเสียงขวางเองเจ้าตอนนี้เสียงดาวจะพาท่านไปติดตามสมทงไฮเฮินซองเนาะหลังจากที่ว่าอ่าเสียงดาวพา ไปเบื้องตูดทงไห,หินหนึ่งอยู่ที่เมืองแปกหรือว่าอยู่พนสวรรค์แ่งเสียงความเป็นทิฏเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นทงไห,หินสองเนาะก็ถือว่าเป็นมรดกโลกพร้อมกับอันธงห,หินหนึ่งอยู่เมืองแปกฮะเจ้าสั้นเข้าไปเบื้องนํากันเลยเดอ้อ กำลังห้องมาเนาะขึ้นข้างขึ้นข้างมาคือว่าสิตกมาอีกบดดเนาะอันนั้นเขาขึ้นไปเบื้ไว้ๆ ฝนกำลังตกมาอยู่เขตอื่นหุน่นเอาะงานจะเนนอยู่ทางเมืองหุ่นฟ้ามืดกึ้มอยู่องหุ่นฟ้าห้องครึ้ง ตาตาตา,ตา,ตา,ตาตห้หินทงห้หินสองครับผู้ทมเจ้านี่ก็เป็นทงห้หินสองเ้อะครับผู้ทมเลยอยู่นี่ก็สิบ่มีหลายปบนไดย ก็คือเสียงดาวได้เว้าไปก่อนอันนี้แล้วว่าให้หหน1หรือ2หรือว่ายังมี3กับสอีกเนกกาะก็ถือว่าสร้างในสมัยยุคเดียวกันก็คือในศตรวรรษที่ประมาณที่หที่สหรือว่าประมาณสองพันหปี5 3าสาปีตามตำนาน ที่ได้ก้าวขานกันมาฮันคือว่าตามตำนานที่ได้ก้าวขานกันมาก็แม่นว่าเป็นเราเป็นไฮของหุ่นเจืองเนาะแต่ว่าทฤษฎีไม่ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ว่าได้คนพบนี้พบว่าไฮฮีนี่เป็นของคุณเจืองเนาะ สะนั่นก็ไฮฮีนี้เป็นปาซ่าหรือว่าบนฝั่งศพของคนสมัยเก่าหรือว่าคนสมัยคนเจืยงเนอะเพราะว่ามีการค้นพบหลักฐานหลายจริงหลายอยางอยู่พื้นไฮนี้ทั้งนี้ทั้งซ่ากกระดูะกแล้วก็เป็นแหวนเป็นสายคอสายแคน ซึ่งว่าคนลาวเฮานิยมฟังสายคอสายแขนเวลามีคนตายหรือว่าไปฟังคนเนาะจ้าก็นี่ก็แม่นห้องหหินสองเนาะก็บหินก็บเบลายปันใดขึ้นว่ามีประมาณ สาวสามสิบกบบรบลายไปไหนเนาะการมันจะมีหลายอยู่ที่ไฮเฮินหนึ่งอยู่ที่เมืองแปะไฮเฮียนสามอยู่ที่เมืองผัดใสคิดว่าการอยู่ไกลจากนี่บกบกไกลมันไหนเนาะประมาณสี่ห้าลักจากนั้นเสียงดาวก็จะพาท่านไปเบิง้งไฮเฮินที่สามที่สี่ เจ้ัน,นี้กับเป็นคุมระเบิดเนาะสมัยป่างสงาหรือว่าทงไฮเฮีนทุกทุกบอลน,นี่เป็นบอลสู้หบระวังผักัส,สนปฏิวัติลาวกับสหารศัตรตูในยานั่นเนาะก็ถือว่าเฮนให้ทงไฮเฮีนนี่เสียหายสมควรแต่ละบอล ซึ่งว่าไห้ก็จะมีหลายขนาดเนาะท่างผม้ชมีไห้น้ยไห้กลางแล้วก็ไห้ใหญ่ตามการสันนิฐานว่าไห้น้อยมันเป็นขุนพลขุนทหารธรรมดาหรือว่าประศาชนแต่ว่าไห้ใหญ่ๆนี่มันเป็นระดับเป็นเป็นเจ้าเนาะหรือว่าเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้นเนาะก็จะมีหลายขั้นาตาม ระบอบอนาจักรเก่าอะไรเนาะก็จะเป็นมีกษัตริย์มาหอดแตส่สนมหรือว่ามาเหสีมาหอดเซนาอามาตต่างๆเนาะก็จะน้อยๆลงมาฉะนั้นคือว่า,ามีการคาดคะเนว่าตัวใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นเป็นคุณนางสำคัญอยู่ในวังฮะหรือว่าเป็นทหารสั้นผู้ใหญ่ฉะนั้นก็จะไม่เห็นลายขนาดเนาะเขาจะเห็นฮะ หินมีให้นมีหลายขนาดบอกว่าอยู่แห่งหนึ่งแห่งสองหรือว่าแห่งสามก็จะมีหลายขนาดก็เลยมีการเสื้อกันว่าไใยญยชุดอาจจะเป็นพระเจ้าผู้ปกครองน้อยลงมาอาจจะเป็นมาเหสีสนมหรือว่าคุณพลทหารต่างๆเนาะ เป็นอย่างจริงวันนั้นเพราะว่ามีการขุดคน้นค้นพบเห็นหลักฐานที่ระบุว่าอยู่ในคุมดังกล่าวคันคุมใหญ่ก็จะเห็นแบบเป็นแหวนเพชรแหวนท้องแหวนคำหรือว่าเป็นสายคอสายแขนต่างๆของคำจำนวนหลายเนาะแสดงว่าเป็นผู้ที่ว่ามีความสำคัญอยู่ในจกักรพรรดิ ผู้ปกครองดอนนั้นฉะนั้นไฮน้อยก็จะมีเป็นเครื่องเซรามิกหรือว่าเป็นไฮเป็นนั้นธรรมดาเนาะก็มีแหวนธรรมดาฉะนั้นกระเสือกันว่าแบบนั้นไฮยญ่อาจจะเป็นผู้ที่ว่ามีความสําคัญไฮน้อยกับเป็นซามันซนไม่ยงต่างๆธรรมดาเนาะ จะพาย่างไปเบิ่งอยู่ฟากนั้นอีกคือว่ามีอยู่เบื้องนั้นอีกอยู่ฟากภูทังนั้นโอ้ตอนนี้ก็มีลมแห้งมาแล้วเนาะมีลมแห้งแล้วก็มีฟ้ามืดมาแล้วท่านผู้ชมเลยคือว่าฝนสิตโตมาไวๆบนี่ฉะนั้นเราต้องขึ้นไปเบิ่งไวๆเน้ะ ในทานผสมอันนี้ก็อยู่อ,อีกเมืองหนึ่งเนาะอ,อีกผู้เมืองหนึ่งก็มีไฮห,หินทงไฮห,หิน หรือว่าไฮเฮีนส่วนลายยูกัจจิยูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่กลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่เนาะซึ่งคาดว่ากัจจิเมนเป็นแบบปาสาัสซาหรือว่าคุมฝังศพของแต่ละกลุ่มขนหรือว่าแต่ละโฮเมืองน้อยใหญ่ต่างๆเนาะฉะนั้นบนใหญ่หรือว่าทงใหญ่ก็อาจจะเมณหมายถึงหัวเมืองใหญ่ หรือว่าอาณจักรใหญ่ห่น้อยก็จะเป็นว่าเป็นกลุ่มคนน้อยหรือว่าเป็นโฮเมืองน้อย้มอีฝาอันนี้้าเนฝาปุ๊กหฮมีฝานี่ก็มีการแกะสะลักลวดง่ายงาม เราตอนนี้ก็มึงเนะี่ยทำสมนะฟ้าคลองฟ้ามูดฟ้ามัวมาเลยอันนี้มันผู้เพียงเมืองพวนนะี่ยเขียนเนี่ยทำผู้สมนะจะเพียงมีผู้อมหอม ฉันนั้นอยู่แขวนเสียงความนี่ก็ถือว่าสเสียความสูงนี้จากน้ำน้ำทะเลประมาณพันห้าพันสองร้อยเมตรสูงจากน้ำน้ำทะเลซึ่งว่าเขตนี้เป่นว่าเขตภูเพียงเมืองพวนเป็นอย่างจริงว่าภูเพียงเมืองพวนเพราะว่าเขตนี้เป็นอนาณาจักรพวนในสร,ร 14, นะวัตทีสิบสามสิบสี่เนาะซึ่งว่า พระเจ้าชีวิตเจ้าชีวิตของเมืองพวนก็คือเจ้าน้อยเมืองพวนนี่ถึงว่าเป็นพระเจ้าชีวิตของเมงืองพวนองคาล่าสุดซึ่งว่าอยู่ในสมัยของพระเจ้าอนุวงศ์เนาะในศตวรรษที่17ก่อนประเทศลาวชีแตกสลายในศตวรรษที่18เนาะ เช้าวันนี้ก็เป็นสภาพของทงไ้หินสองทงผู้ชมทเคารพมอฮอนี่ก็ได้เลาะจอดทงไ้หินสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วอตอนนี้ก็มีฟ้าฝนมืดลงมาอยู่บนนี้แดดแต่ว่าคุณอยู่ทางพุนทู้ชมฝนตกลงมาแล้วสําหรับมื้อนี่ก็ขอบพระบใจทุกท่านที่ติดตามเสียงดามาตลอด ก็ฝากติดตามเลยเดอ้อทำผู้ชมกับเสียงเราจะพาไปเบิง้งไฮหฮีนที่สามแล้วก็ที่สี่ต่อต่อไปเนาะสำหรับมือนี้ขอขอบใจโชคดีทุกทุกท่าน